สนับสนุนโดย ลอตเตอรี่ plus ชุดใหญ่ โอนไว จัดเต็ม
วันนี้วันโกน พรุ่งนี้วันพระ จำไว้นะลูก วันโกนน่ะเราจะต้องเอาขนมจีนน้ำยา ขึ้นไปไหว้ยายกุเลาเรานะ ถึงไม่ใช่วันโกนใครเอาขนมจีนน้ำยามากินที่บ้านน่ะก็ต้องเอาขึ้นไปไหว้ยายกุเลาก่อนกินนะ ยายกุเลานี่ชอบกินขนมจีนน้ำยามากเลยใครจะกินก่อนไม่ได้นะลูก
ครับยาย
อ่ะ เอาไปไหว้ยายกุเลาซะ
ครับผม ยาย ผมเอาขนมจีนมาไหว้นะครับยายกุเลา ไอ้ยืดมึงทำอะไรอ่ะ
ยืดพ่อมึงดิกูเนี่ยเอกภพเว้ย
ก็มึงชอบน้ำลายยืดไม่ใช่เหรอ
พ่อมึงอ่ะเดี๋ยวมึงได้ยืดตีนกูนี่ ว่าแต่วันนี้มึงอยู่บ้านคนเดียวจริงๆเหรอวะ
ก็เออไง ตายายกูเข้าไปธุระต่างจังหวัด กูเลยให้มึงมานอนเป็นเพื่อนอ่ะ
อ๋อ ไม่ใช่ว่ามึงกลัวผี เลยให้กูมานอนบ้านเป็นเพื่อนเหรอวะ
แล้วแต่มึงจะคิดเถอะ
กูจะบอกอะไรให้นายอั๋น ว่าผีอ่ะมันไม่มีจริงถ้ามึงจะกลัวกลัวกูดีกว่าวะ
ไอ้ยืด มึงเลิกขี้โม้ทีได้ไหมวะ แล้วไปเอาจานข้าวมาคดข้าวกินได้ละเดี๋ยวกูอ่ะจะเอาขนมจีนไปไหว้ยายกูเราข้างบน
เออ
ไอ้ยืด
อะไร มึงจะตะโกนทำไมเนี่ยกูแค่กินขนมจีนเอง
ยืดกูก็บอกแล้วว่ากูจะเอาขึ้นไปไหว้ยายกูเราข้างบน แล้วยายกูอ่ะเขาสั่งห้ามด้วยว่าถ้าไม่ไหว้ก่อนอ่ะห้ามกินเด็ดขาด
มึงจะอะไรนักหนาวะกับแค่ขนมจีนเนี่ย กินเข้าไปไหวได้ไงคนเดียวขนมจีนไปเป็นเข่งไม่คิดจะแบ่งคนอื่นบ้างเลยหรือไง
พอเลยมึงไอ้ยืด ไปคดข้าวกินได้แล้ว
เออ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เข้าดิ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
ตัวข้างหลังมึง อะ เฮ้ย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตัง
พุทธังภะคะ
เข้าดิ
อภิวาเทมิสวากขาโต
วันตังอภิวาเทมิ สวาคาโตภะคะวตาธัมโม
ภควโต ธัมมังนัมสสา
ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เขาดีจะจบดิเอ้ย กูแค่เนี้ยก็แค่เนี้ยโธ่ แหมอ่าน สวดมนต์แค่เนี้ยสวดคนเดียวไม่ได้ไง ถึงขั้นต้องเปิดคลิปสวดมนต์เป็นเพื่อนเลยอะ
พูดอะไรเนี่ย
เอ้าก็ตอนที่มึงสวดมนต์อะ กูอะไม่ได้ยินเสียงมึงสวดมนต์เลยนะเว้ย ได้ยินแต่เสียงคลิปสวดมนต์ที่มึงเปิดอะ
กูเปิดคลิป
เออดิ
ป้า โทรศัพท์กูช้าอยู่ข้างหลังมึงอะ
โทรศัพท์
ดูดิ
ฮะ
เป็นเกมเยอะนะมึงอะ
ปวดฉี่ว่ะ อัน อัน อัน
ไอ
อัน้ ปวดฉี่ เป็นเพื่อนกูหน่อย อัน
เออ
โอ้ยเร็วนะเว้ยกูไม่ไหวแล้ว ตามไปด้วยนะเว้ย ปวดฉี่ โอ้ย เอ้าอัน เข้าห้องน้ำเปล่าเดี๋ยวกูยืนรอ
ไอ้ยืด มึงมาทำอะไรตรงนั้นวะ ทำไมไม่ไปรีบไปนอนวะ ฮะ มึงเป็นไร
ก็เมื่อกี้เนี่ยกูเพิ่งเห็นมึงอะเดินผ่านหน้ากูเข้าห้องน้ำไปเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้ยืด กูว่ามึงละเมอว่ะ กูเพิ่งลุกมาเมื่อกี้นี่เอง ไปนอนได้แล้วมึงอ่ะกูจะฉี่
ไม่เอาไม่เอาอ่ะ กูอยู่ด้วยมึงเข้าห้องน้ำไปเลยมึงเข้าห้องน้ำอะไม่ต้องปิดประตูนะ ได้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยกูบอกว่าไม่ต้องปิดไงเข้าไป้
โอ ย
หยัน
เฮ้ยแป๊บนึง
เร็วๆ
เออ โอ้ยยืด มึงเป็นเอามากนะเนี่ย มึงเกาะแขนกูอยู่ได้ กูอึดอัด
โอ้ยอันกูกลัวนี่หว่า อัน ไอ้อัน ไอ้อันช่วยกูด้วยอันใครก็ไม่รู้ไอ้อัน ไอ้อันช่วยกูด้วยอันตื่นก่อนอันไอ้อัน ช่วยกูด้วยอัน ไอ้อันตื่นไอ้อัน อัน อันเป็นอันกูไม่ไหวแล้วอัน ไอ้ช่วยกูด้วยอันไอ้อันไอ้อันไอ้อัน
ไอ้ยืดมึงเป็นอะไรของมึงวะเนี่ย
มัน อยู่ข้างกูเนี่ยอันไอ้อันช่วยกูด้วยไอ้อันเนี่ยอยู่มันอยู่เนี่ยไอ้อัน
ไหน เฮ้ยไอ้อะ
ข้างหลังกูเนี่ยข้างหลัง
อะไรของมึงวะ อะไรของมึงวะ หนักนะ ฮะ ไอ้ยืด ใจเย็น
อัน หลังมึงอันไอ้อันหลังมึงอันช่วยกูด้วย ไม่ไหวแล้วหลังมึงอันไอ้อัน ไอ้อันหลังมึงอ่ะมึงอ่ะ
ไอ้ยืด มึงใจเย็นมึงเปิดผ้าห่มมาดูก่อน
อะไร
ไม่มีใครที่ไหนล่ะ มีใครไหม
ไอ้อัน กูไม่ไหวแล้วไอ้อัน กูไม่ไหวแล้วว่าช่วยกูด้วย
มึงรอเช้าก่อนได้ไหม เดี๋ยวกูไปส่งถึงบ้านเลยเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
ฮะ
กูไม่ไหวแล้วอัน
มึงรอเช้าก่อนมึงเชื่อกูมึงรอเช้าก่อนไป
ไม่ไหวแล้ว
นอนมึงนอนไอ้ยืดมึงนอน
กูไม่ไหวแล้ว
นอน นอน
นอนก็นอนวะ
เอกภพ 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 ไอ้ยืด ไอ้ยืด
อันตื่นอันไอ้อันอันช่วยกูด้วยอันไอ้อันตื่นแล้ว
โอ้ย
ไอ้อันไอ้อันตื่นไอ้อัน
ไอ้ยืดมึงเป็นอะไรของมึงวะเนี่ย
อยู่ข้างกูนะอันเนย
เฮ้ยใครมันอยู่ข้างมึงวะ
ช่วยกู ช่วยกูด้วย
กูไม่เห็นมีใครเลย ไอ้ยืดมึงใจเย็น
เมื่อกี้เขาอยู่ข้างกูอะ
กูไม่เห็นมีใครเลย มึงใจเย็น ไอ้ยืดมึงใจเย็นดิ ใครวะไม่เห็นมีใครเลย
อัน กูอยู่หลังมึงอันไอ้อันไม่อยู่หลังมึง เขาอยู่หลังมึงกูไม่อยู่แฮนเด้
ไอ้ยืดมึงใจเย็น
ไม่อยู่หลังมึง ไม่อยู่หลังมึงไงกูไม่อยู่หลัง
ใจเย็น เฮ้ย ไอ้ยืด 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 ไอ้ยืดมึงไหวปะวะ ช่วยด้วยครับ ไอ้ยืด ช่วยด้วยครับ ไอ้ยืด
นี่ ตอนยายกับตายังไม่กลับมาเกิดอะไรขึ้นฮะ
ก็อย่างที่อ่านเล่าอะยาย ดูดิ
เอ็งพูดจริงเหรอ โถเอ้ยมันคงจะโดนดีแล้วแหละ ก็ข้าบอกเองแล้วไง ว่าอะไรก็ได้แต่อย่าไปยุ่งกับขนมจีนน้ำยายายกุเลาเขาต้องไหว้เขาก่อนถึงจะกินได้จำไม่ได้เหรอ
ก็ดูนิสัยไอ้ยืดมันสิยาย พูดอะไรก็ไม่ฟัง ท้าทายอีก
มันก็สมควรน่ะ มันเลยโดนจัดเต็มไง ยายกูเราไม่ชอบคนนิสัยไม่ดีเอาอย่างนี้เอ็งรีบพาเพื่อนเองเนี่ยขึ้นไปไหว้ขอขมายายกูเราซะ เดี๋ยวอาการมันก็ดีขึ้นเองล่ะ
ยืด
ไหวไหม ไอ้ยืด
ผมขอโทษครับยายกุเลา ผมทำผิดไปแล้วครับ ผมขอโทษครับ ผมขอโทษ ผมขอโทษครับ ผมผิดไปแล้วครับ ผมขอโทษ
อย่าลบหลู่สิ่งที่มองไม่เห็น ไม่ว่าจะด้วยเหตุใดก็ตาม ถือได้ว่าเป็นคำที่ใช้กล่าวอ้างกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ ซึ่งอาจจะเป็นแค่การห้ามปรามคนที่คึกคะนอง ไม่เชื่อในสิ่งที่คนทั่วไปเชื่อ ไม่กราบไหว้ในสิ่งที่คนทั่วไปกราบไหว้ ถ้าหากลบหลู่สิ่งเหล่านั้นแล้ว ชีวิตจะตกต่ำ เพราะทุกที่ ล้วนมีเจ้าที่อยู่ที่นั้นๆเราควรให้เกียรติสถานที่ และทำตามกฎที่สร้างไว้